สวัสดีจ้า กลับมาพบกับโลกของการดูดวง เย้ว้าว เดือนเมษาแล้วนะจ๊ะ ร้อนแรงร้อนแรงแล้วนะ เพราะว่าเดือนนี้มีความสำคัญกับคนไทยคือเป็นดวงของดวงเมือง อยากไปฟังต่ออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับบ้านพี่หมอซันกันด้วยนะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์เพ่งจิตมาที่ไพ่ที่คุณเห็น จากนั้นท่องนะโมตัสสะสามจบ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมด ห้า ใบเป็นตัวเล่าเรื่องนะคะ แต่อย่าลืมมีสติและวิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะ มาจากเปิดวาร์ปนะคะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ ดวงประจำเมษาได้แก่โป๊ะโอ้ห้าไม้เท้าสิบไม้เท้า กงล้อโชคชะตา คิงดาบสุดท้ายโป๊ะโอ้ The World จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลจากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคุณเอาไปคุณเอาไปป๊ะหกคะแนนจ้า ต้องบอกก่อนนะคะ ใครที่เกิดวันจันทร์ให้พิมพ์คำว่าหน้าที่การงานดี และวงเล็บอย่าไปสนใจอะไรเลย คุณได้ไพ่ห้าไม้เท้า มันคือไพ่ของความอิจฉาริษยา ไพ่ของการแข่งแย่งชิงดี ไพ่ของการที่คุณโดนเอารัดแล้วเอาเปรียบแบบมากๆก็ไก่ล้านล้านตัว แต่ถ้าคุณไม่สนใจอะไรเลย คิดแง่ดี คิดแง่บวก เงินทองไหลมาเทมาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ และดวงของวันจันทร์มีสิทธิ์เป็นเศรษฐีป้ายแดงเปิดขุมทรัพย์รับโชค ใครที่เกิดวันจันทร์มีโอกาสติดตามดวงเฉพาะกิจนิดนึง เพราะคุณอาจจะได้แนวทางแล้วก็ไปวับความรวย สามที่นั่ง หกที่นั่ง สี่ที่นั่ง ห้าที่นั่ง สองที่นั่ง ขึ้นอยู่กับตัวของท่านเองนะคะ ส่วนใครที่เกิดวันจันทร์ signature ในการทำบุญไหว้พระประจำวันเกิดของตัวท่านเอง เน้นย้ำไหว้พระประจำวันเกิดของตัวท่านเอง และจะดีที่สุด เชื่อ sense เชื่อความรู้สึก เชื่อในเลขความฝัน ใครชวนทะเลาะไม่ทะเลาะ ใครชวนตีรันไม่ไปเล่นกับเขา คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผลจงจำไว้นะคะ วันนี้พี่หมอไปกันก่อนนะคะ เพราะวันจันทร์หวานเจี๊ยบไม่ต้องพูดอะไร ไม่ต้องพูดอะไรมากมาย และที่สำคัญดวงวันจันทร์เนี่ยดีที่สุดกว่าหลายๆวันนะ เอาให้ได้ เอาให้โดน เอาให้อยู่ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย